ดีครับ ไหว้ครูอยู่กลางเวทีฝ่ายแดงเอา เดินบริกรรมคาถานะครับ Naka Kaewsamrit น้ำเงินโอเคเพชรเจ้าพระยาเป็นมวยรอบฟุกเซียงกรุ๊ปครั้งที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณในห้างวินัยเวรผู้ชงครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับมอบให้อันตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารมีเงินสวัสดิการให้นักมวยที่ชกและเกิด แตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถูกอาวุธหรืออุบัติเหตุก็จะมีค่ารักษาพยาบาลเป็นสวัสดิการเข็มละห้าร้อยบาท นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้องทอศอกกลับเข่าลอยนอกได้นะ ก็มีหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็จระเข้หางก็สามหมื่นบาท คุณคณิตวงศ์สุรีครับตัวแทนเครือฟุกเทนกรุ๊ป ผู้ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตกรดซิลิคอนแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นผู้มอบมาลัยเป็นกำลังใจแก่นักชกในคู่นี้นะครับ แล้วฟิล์มกรองแสงสมาร์ทเทคครับฟิล์มคุณภาพนำเข้าจากอเมริกาติดฟิล์มรุ่น Super Black หรือ Super Black Plus วันนี้รถกระบะ สองพันห้าร้อย ครับรถเก๋ง สามพัน สอบถามได้ที่ร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วประเทศ ศูนย์ สอง สี่ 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 สาม ศูนย์ สี่ สี่ สมาร์ทเทคครับ แล้วก็อยากรวยตั้งปั๊มควิกตู้น้ำมันอัตโนมัติบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อคุณสมเกียรติ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สมปู่เซินครับสุขภาพไม่แข็งแรงหาสมปู่เซินติดต่อ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม บ้านผู้อุ้มเรือนพี่ต๋องอัมพวารีสอร์ทบริหารงานโดยโกตงเจ๊อุ้มและเจเนียเพิ่มพูนพาณิชย์สำหรับมวยรอบ ฟุกเซียงกรุ๊ปนั้นก็เรียนให้ท่านได้ทราบเลยนะครับว่าบริษัทฟุกเซียงกรุ๊ปขณะนี้ได้ผลิตปุ๋ยที่ได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของพืชแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นหมอข้าวหมอปลาหมอมันสำปะหลังหมอยางหมออ้อยครับ ปุ๋ยทั้งหมดมีสารอาหารที่พืชต้องการครบถ้วนใช้ปุ๋ยฟุกเซียงกรุ๊ปสรุปว่ารวยครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยในเครือฟุกเซียงกรุ๊ปติดต่อ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์ ประวัติคุณขาวป่องเชิญครับ
กลับไปเมื่อรอบฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับพิกัดน้ำหนักกันหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ Naka Kaewsamrit ทางด้านมุมแดงเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง นะครับลด สองจุดสอง ปอนด์มีชื่อจริงว่าคมสันแก้วกัลยาเป็นชาวอำเภออำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีชกมาทั้งสิ้นในเก้าสิบ ครั้งชนะ เจ็ดสิบ แพ้ ยี่สิบ ครั้งสุดท้าย แพ้เทคนิคน็อกเอาท์นะครับณัฐพลเกียรติวิเกียรติอาวรนะครับที่อ้อมน้อย มีคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคือ คนเดียวกันแล้วครับเป็นหัวหน้าเป็นทั้งผู้จัดการและหัวหน้าคณะนะครับคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงิน ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ โอเคเพชรเจ้าพระยานะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ปอนด์นะครับมีชื่อจริงว่าวุฒิพงษ์ลำพองพวงนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ชกมาทั้งสิ้นในแปดสิบห้า ครั้งชนะ หกสิบห้า ครั้งแพ้ ยี่สิบ ครั้ง ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเทพพกรเล็กอขวัญเมืองนะครับ มีคุณสุวิทย์โกยืนยงเป็นทั้งผู้จัดการและหัวหน้าคณะเดี๋ยวพบกับคุณสมิงขาวคุณองอาจเชิญครับ
ครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับก็เชิญชมมวยรายการ พิเศษนะครับในงานงิ้วอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ที่จัดโดยผอ.วีระเกตศรีแล้วก็ดาบตำรวจศักดาสัพพโสนะครับจัดให้แซมสันเจอกับพงศักดิ์เล็กนะครับมาเป็น คู่มวยที่น่าสนใจทีเดียวพร้อมด้วยคู่มวยอีกสิบสี่คู่เบ็ดเสร็จสิบห้าคู่ดูกันตาแฉะเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เย็นวันนี้ครับคืนนี้ แลมโบ้ปีชาวันทรงชัยก็ไปจัดที่เชียงใหม่ครับมาก็เอาคู่มวย น่าดูเลยทีเดียวโอ้ย เด็กดาวรุ่งวันทรงชัยมวยเอกเวียงพิงครับเวทีมวยเชียงใหม่ล้านนาในไนท์บาซ่า และไอฟ้าสดใสเจอกับคทาวุฒิ ยังมีบัวขาวสองนะครับเจอกับจอมเจอกับ ตันหลงตันหยงเล็กครับแล้วก็มวยหญิงเพชรน้ำเอกกับเพชรลานาไกลอยู่เชียงใหม่เชียงรายใกล้ๆไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ช่วงนี้ชมมวยไปด้วย <laughs> บนเวทีก็ยกแรกยัง ดูเชิงดูเชิงกันอยู่ครับ
มาเริ่มกัน
กรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันบนเวทีให้คะแนนก็มีดนัยคงศรีแก้วนิคมวงทาสาอวยพรเขียวกุ้งมาแล้วแรงๆ
อ้าวมาเริ่มกันบนเวทีเลย ปลายยกแล้วนะครับ นาคาแดงน้ำเงิน ชื่อเดิมก็คือฐานเอกนะฐานเอกทอศิลาชัยหรือว่าโอเคเพชรชพยา โอ้แต่ว่ากระดูกชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับ ผ่านดังๆมาเยอะเลยฐานเอก วันนี้มาเปลี่ยนยี่ห้อไปแล้วนะครับเป็นโอเคเพชรชพยาฝ่ายแดงคือนาคาแก้วสำริด
กาแฟวันแฟนครับกาแฟสำหรับท่านชายจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง กาแฟวันแฟนดูเดิมต้องกล่องสีน้ำตาลหัวเช็ดน้ำมันดีเซลเพอร์เจเติมแล้วเครื่องแรงแซงทันใจลดควันดำแถมประหยัดน้ำมันโดยคุณมงคลหอมสุขดครับโมโกสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างก่อสร้างครั้งใดก็จึงโมโกโมโกสุดยอดคมใบทนต้องราชาใบตัดเพชรเท่านั้นช่างกระเบื้องช่างหินอ่อนช่างกระนิดรู้จักดีสนใจติดต่อคุณป๊อปและคุณสุครับ ศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สาม เจ็ด ฮิโนต้าเครื่องยนต์ปั๊มน้ำดีเซลสูบเสียงเล็กที่สุดในประเทศไทยฮิโนต้าสำหรับเกษตรกรตัวจริงสนใจ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า อาสกาแชมพูและครีมนวดผมอาสกาจากเทเลเซมเดซีประเทศจอร์แดนรถผมร่วงผมบางใช้อาสกาหาซื้อได้ตามร้านขายยาและร้านขายเครื่องสำอางทั่วไป ศูนย์ แป สี่ศูนย์เก้าห้าสองห้าสองห้าเชิญคุณลุงอาจกับคุณสมิงขาวครับ
ครับก็มาถึงยกที่สองนะครับ มวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับมาจัดมาเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนาคาแก้วสัมฤทธิ์ฝ่ายแดงนักมวยจากหนองคายครับคนนี้เขาบอกว่าคุณศรีเมืองบอกว่านี่นั่งรถเมล์มาสมัครเองที่ค่ายเลยนะไม่ต้องไปค้นหาที่ไหน
อ๋อ
ช้างเผือกมาหาเองเลยในบ้านที่บ้านเออ
อ๋อสรุปแล้ว งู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 
เออ
นาคางูใหญ่งูใหญ่
แล้ว อีกฝ่ายหนึ่งครับน้ำเงินโอเคเพชรเจ้าพระยา
โอเค
สมัยก่อนนี่ทหารเอกตอนศิลาชัยไงคุณสมิงขาว
โอ้ยกระดูกชั่วโมงไม่ต้องห่วงเลยเยอะ
อ่า อ่า
มาช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ขาดไปสองขีด แต่ว่านาคาเกินไป สองจุดสอง นะมาเช้าเนี่ย
อ๋อก็ปอเอาก็เยอะทีเดียวนะ
เออ
เออเกือบกิโลอะต้องลดหน่อย แต่วันนี้คุณศรีเมืองมาเองยิงคุยขวาไปอ้าวก้นเตี้ยเป็นมวยหมัดหนักนะ
หมัดแรง
นาทีนี้มวยไทยเราหาหมัดหนักๆยากคุณสมิงขาว
ไม่เหมือนสมัยมะเฟืองวีรพล
โอ้โหเอาแค่นุไม่ต้องถึงโน่นละเอาอนุวัฒน์แก้วสำริดเนี่ยเพื่อนรุ่นค่ายรุ่นพี่
ใช่ใช่ใช่
พอหมดอนุวัฒน์ก็หมดเลยครับวงการมวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมัดไม่หนัก ฐานเอกน้ำเงินหรือว่าโอเค อายุยี่สิบหกนะฝ่ายน้ำเงิน จ๋ามาเจริญนะครับฝ่ายแดงยี่สิบสี่ หนองคาย โอ้ยสวยฐานเอก กันหมัดให้ได้นะครับเอาโดน รับอย่างเดียวไม่ได้นะครับนาคาเพราะฐานเอกนี่แกเก๋ามากเลยอ่ะ
แข้งหนักซะด้วยดิ
เออ
โดนหลายๆทีนี่แขนมวยหรือว่าหนักๆนี่ล้าได้นะ
เออ
ต้นแขนขวานี่แดงเลยโดนแข้งซ้าย ของทหารเอกมาอีกแล้ว
ไม่ง่ายแล้วนาคาวันนี้ เพราะฐานเอกนี่เคยชกกับสองคม ศรีสุริยันโยธินด้วยนะครับหรือว่าบรรลือเดชนี่
นี่นี่นี่ใช่ไหมยิ่งใช้แขนรับนะ
โอ้โห
โอ้โหเอาเอาคืน
คืน ซ้ายสวยของฐานเอก
มาตีนหน้าแกไวดีนะ
โอ้
ทหารเอกนี่
เตะ และเตะแรงด้วยนะครับ
ใช่
แต่มาดูอนาคาจะต่อยหมัดหรือเปล่ายังไม่ต่อยเอาจับปังเข้าไป จับแล้วโยกแล้วเตะเลยนะครับ
เขาว่ากันว่ามวยหมัดเนี่ยเขาต้องใจเย็นๆค่อยๆบดไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอจังหวะไง
ทุกสัปดาห์แล้วนะครับสิ้นเดือนยังแจกรถจักรยานยนต์เพิ่มอีกหนึ่งรางวัลและรางวัลใหญ่สิ้นปีครับแจกรถกระบะอีซูซุอีกสองรางวัลรายละเอียดติดต่อถามที่ตัวแทนจำหน่ายฟลุกเตียงกรุ๊ปนะครับศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด เจ็ดถึงสามศูนย์ ซื้อปุ๋ยในเครือฟลุกเตียงกรุ๊ปแล้วอย่าลืมรับคูปองเขียนมาชิงโชคส่งมาที่ศึกเจ้ามวยไทยเวทีอ้อมน้อยเรามีการจับทุกวันเสาร์ติดตามชมยกต่อไปครับ
มาลุ้นกันบนเวที ฝ่ายแดง ฝ่ายแดงต้องหาเรื่องนะครับนาคาไม่หาเรื่องไม่ได้น้ำเงินหาเหลี่ยม มันมีสองหาแล้ว ฝ่ายแดงต้องหาเรื่องต่อยแล้วนะครับน้ำเงินหาเรื่องหาหาเหลี่ยมเตะ ไม่ต่อยหมัดไม่ได้นะครับโอ้ยซ้ายสวยของทหารเอกรั่วโอเค นี่แหละครับมาจากศึกวันทรงชัยด้วยนะครับฝ่ายน้ำเงินก็วันทรงชัยในวันที่สิบเจ็ดกุมารดอยสอจิตภักดีกับพิชิตชัยอบตคำพิศักดิ์สิทธิ์ศรีเทเวศกับเดชสอเพลินจิตเอาบนเวทีก่อน วันที่สิบเจ็ดของทรงชัยนี่แล้วก็ทหารเอกนี่ต่อยอยู่ในการทรงชัยนะครับตอนนี้มาเป็นโอเค
ครับ ดูดิว่าจะโอเคกับนาคาไหม แม่แข้งโอ้โห แกหนักทั้งซ้ายทั้งขวานะแข้งของทหารเอกนี่
โอ้ย เรื่องชั่วโมงกระดูกนี่ไม่ต้องห่วงเลยคุณลุงอาจ
นี่หลักฐานมันขึ้นแล้วนะแกผิวขาวๆ Naka Kaewsamrit
อ่า ใช่ งูใหญ่งูใหญ่
เออโดนแข้งไปโดนอีกทีหนึ่งบังไว้ได้แต่หมัดขวายังไม่ทำงาน
โอ้ยทหารเอก มันต้องต่อยแล้วเวลาเนี้ย
อ่า
มันต้องหาเรื่องต่อยแล้ว
มันมันต่อยมันต่อยไม่ได้ดิเข้าไปแล้วโดนตีนมาตลอดเลย
อ้าวจ่อยางก่อนอ้าวจ่อยางก่อน
อ้าวอ้าวอ้าวเบียดไปเบียดเข้าไป
บังเตะขาต่อยหมัดอัพปั๊บแม่ไม่ได้
ตอนนี้ตอนนี้ยังประเภทรักใครชอบใครก็แยกกันอยู่นะ
ใช่ใช่
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมแข้งซ้ายเนี่ย
สวม สวมกางเกงคนละสีสวมกางเกงคนละสี
อ่า แข้งซ้ายมาอีกแล้วทหารเอก
แม่
แกไม่บังเลยนะนาคา
ไม่บังแกกะจะต่อยไง แกกะจะต่อย โอ้โหซ้าย
ประเภทหมัดหนักเลยออกหมัดไม่ออกหรือเปล่าโอ้โห
เตะไม่ได้แล้วนะครับต้องหาเรื่องต่อยแล้วนาคา
ต้องหาเรื่องต้องหาเรื่องหาเรื่องบนเวทีไม่มีอะไรครับ
เออใช่ใช่
แต่ว่าลงเวทีไปแล้วอย่าไปหาเรื่องนะเข้าคุก
ไม่ได้ไม่ได้ น้ำ น้ำเงินต้องหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมตีน
เออ
หาโอ
นี่ตุรกี
้ย
กันไม่อยู่จริงๆครับแข้งซ้ายของทหารเอกเนี่ย
โอ้
อ้าว
ยแม่หมัดนี้หมัดนี้หมัดนี้
ต่อยหน้ากระโดนหน้าผากเลยแกก้มหัวรับ จะทำให้เจ็บมืออีกต่างหากนะ
มีเฮ เตะขาก่อนนี่
เออ
เล็มขา
ตามสูตรตามสูตรมวยหมัด
เออเล็มขาก่อนเล็มขาก่อน
เออต้องต้องเล็มล่างแล้วพอหน้าเปิดก็ใส่ ทำได้หรือไม่ได้
เตะสูงไม่เข้า
ทหารเอกแกไม่ยอมเนี่ยยังไม่มีช่องว่างให้เลยอ่ะ
ถีบได้ อ้าวชักหลุดหลุดชักหลุดโอ้โหเตะเข้าลูกนี้
คุณศรีเมืองอยู่บนเวทีมุมโน้นมุมแดงแกบอกให้ต่อยต่อยต่อยแต่ว่านาคายัง
เอา ปัง
นาคาก็ยังไม่มีจังหวะออกหมัดครับ
แกก็เล็มขาไปก่อนดิเล็มขาไปก่อนโอ้โห
เออ พอขยับขยับแล้วไปโดนแข้งทุกทีเห็นไหมล่ะโอ้โห
อ้าวหลุด จับปั๊บแท
เอาเอาเอา
ง
หมดยกที่สามครับ
โอ้
ยาน้ำมันกวางลุงครับบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นบริษัทฟุกเซงกรุ๊ปมอบซีดีมาจันจุลินทรีย์สร้างโลกและซีดีวิธีการนำเงินขึ้นจากแม่พระธรณีขอได้ฟรีที่ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ดถึงสามศูนย์ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาครับผู้ผลิตแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารทิฟฟี่แผงสีเขียวปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าและไดฟิลินครับบรรเทาปวดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบโดยบริษัทโอสถสภาจำกัด ยาสมุนไพรจีเกลือโคนบำรุงร่างกายของอาจารย์เสรพรตาทิพย์ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก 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 เครื่องดื่มโสมมินซัมครับผสมโสมเรือน้ำผึ้งดื่มง่ายได้ประโยชน์ของดีของทุกคนขนมจีนพอสอทอเส้นสายเหนียวนุ่มไม่มีผสมกันเสียต้องขนมจีนพอสอทอติดตามชมยกสี่ต่อไปครับ
เอาล่ะครับ Naka Kaewsamrit ฝ่ายแดงหรือว่าทหารเอก เออโอเคนะครับ
ไม่ยุบน้ำเงิน
อ่าโอ้โหย
นาคาไม่ยุบนาคาเดิน เดินตลอดเอามีหมัดเอาทหารเอกอย่ารับอย่างเดียวนะ
โอเคเพชรเจ้าพระยา
ได้
อ่าเราก็มาเอาเรียกชื่อใหม่แล้วกันชื่อเก่าชื่อเดิมเขาทหารเอกโอ้โหโดนเข่า
โอ้โหเตะ นายนายสวยเอารัด
นาคารัดใน มา คู่นี้นี่เรียกว่าถึงพริกถึงขิงจริงๆนะ
เออต่อยสวย
รถรถเด็ดมากเลย
มันอยู่ที่แม่สภาพจิตใจแล้ว
ไม่กลัวหรอก นาคานั่นแหละมา
โอเคทำท่าจะจ้องจ้องไปหน่อยหนึ่งเอ้าโดน
ไม่ โอ้ยโอเค
เอ้าโอ้ยสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
โอ้โหโดนโดน อ้าว มาเสียทรงไปหน่อย เจอเจอหมัดสอยดาวเข้าไป
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำท่าจะเรียบร้อยโอเค
อ้าว ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าเริ่มจะเลือกต่อยแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
จุกเลยนะครับจุกเลย เลิกเลยเลิกเลย เลิกเลย
โอเค อ้าวกรรมการอัศดาวุฒินับเลยครับ ยิงตูมมาเมื่อกี้นี้ขาสั่นอ้าวไม่เป็นไรโอ้โหนาทีทองนาทีทองเป็นยังไง
ดูไม่รอด ไม่ไม่รอดแล้วไม่รอด
ทหารเอกโอ้โหเรียบร้อยครับปิด จบข่าวครับอย่างนี้ปิดกล่อง แม่นี่จังหวะมวยต้องมีนาทีทองนะครับเรียกว่าเป็นวินาทีเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปดูภาพช้าว่ายิงขวาเข้าไปก่อนนะครับยิงขวาโดนเข้าไปขาสั่นเลยนะครับ
เออ
จังหวะไปถีบยันก็ทำได้ไม่ดีแล้วฮุกกันเนี่ยนี่นะครับซ้ายนี่ตรงนี้นะครับ
นี่ ซึมซึมแล้ว
กรรมการอัศดาวุฒิก็เลยต้องเบรกแล้วก็มานับนี่ขนาดเบรกนับแล้วนะครับให้โอกาสนิดนึง ก็มีโอ้โหคุณสมิงขาวเป็นไงล่ะ
แม่นกพีทองต้องต้องยอมรับเลยเนี่ยเรียบร้อยเลย กรรมการทำหน้าที่ได้ถูกต้องมากเลยพักนิดนึง